เดวาเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับผมสักกลินนะครับวันนี้ผมก็ได้มา เยี่ยมบริษัท Sapphire นะครับซึ่งอยู่ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวันนะครับซึ่งด้านหลังของเรานี่ณจุดนี้ก็คือเป็นโรงงานของทาง Sapphire นะครับวันนี้ผมจะพาเข้าไปดูบูธ Sapphire ที่งาน Computex ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ Sapphire ก็ได้นำ สินค้าหรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปจัดแสดงในงาน ที่บูธ Computex นะครับส่วนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ
เรามาอยู่ที่บูธของ Sapphire นะครับในงาน Computex สองพันสิบสาม นะครับซึ่งข้างหลังผมนี้ก็คือเป็นความอลังการของทาง Sapphire เองนะครับซึ่งเป็นระดับ Professional Solution ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเราได้มีการนำสินค้าบางตัวบางอย่างของทาง Sapphire เข้าไปโปรโมทที่ประเทศไทยแล้ว ซึ่งหลายๆท่านก็จะรู้จักทาง Fire Pro นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะสามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับแต่วันนี้เราจะพามาดูว่าจริงๆแล้วทาง Sapphire เขามี Product ที่มีความอลังการอีกหลายอย่างนะครับอย่างชุดข้างหลังผมนะครับที่กำลังมองเห็นอยู่นะครับคือคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวที่สามารถต่อได้สูงสุดถึง สิบแปด จอภาพนะครับโดยใช้ Fire Pro ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับถึง สาม ตัวนะครับก็ใช้ ดับเบิลยู เก้าพัน สาม ตัว แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าใช้อุปกรณ์เสริมนะครับซึ่งเป็นตัว เอ็กซ์ ทู นะฮะขยายจอได้เพิ่มอีกเท่าหนึ่งก็สามารถที่จะรองรับจอได้พร้อมกันถึง สามสิบหก จอนะครับนอกจากมีการ แสดงผลแล้วเนี่ยยังสามารถประมวลผลแบบเรียลไทม์ได้นะครับอย่างเช่นว่าสถาปนิกวิศวกรที่ต้องการแบบออกแบบไปแล้วก็ present ไปนะครับใช้ตัวนี้รับรองว่าครบเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ Sapphire เหมือนกันครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของ Sapphire นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ Pro นะครับ Professional ก็คือสำหรับงานอาชีพโดยเฉพาะนะครับเราก็จะเรียงกันมานะครับก็อย่างแรกก็คือจะเป็นตัว อาร์ ห้าพัน นะครับตอนนี้ถูกเอาออกจากกล่องไปวางข้างนอกเดี๋ยวผมตามไปดูทีนึงแล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นพวก W นะครับซีรีส์ W W ก็จะมี ดับเบิลยู ห้าพัน ดับเบิลยู เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หรืออะไรกลุ่มนี้นะฮะก็คือคนทางทางไทยเราเองคุ้นคุ้นอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งกลุ่มนี้เรามีมีขายในประเทศไทยอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ากลุ่มที่จะเข้ามาในกลุ่มถัดไปก็คือเป็นซีรีส์เนี่ยนะฮะ เป็น Sapphire Series S นะฮะ Series S ก็คือ เป็นรุ่นล่าสุดของการ์ดจอนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงก็คือเป็นการ์ดจอที่สำหรับระบบ Cloud Computing หรือเป็นระบบ VMware หรือระบบ Citrix หรือ ทาง Microsoft ที่เขา เอาคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวแล้วแบ่งให้ใช้หลายคนได้นะครับดังนั้นเนี่ยการ์ดจอที่เป็นซีรีส์ S เนี่ยก็จะมี S เจ็ดพัน S เก้าพัน แล้วก็ S หนึ่งหมื่น นะฮะตัวนี้จะเป็นการ์ดจอที่ ติดเข้าไปในเมนบอร์ดตัวเดียวแต่สามารถแชร์ให้คนหลายคนได้นะอาจจะเป็นแชร์ให้ห้าคนสิบคนหรือร้อยคนได้นะครับซึ่งตัวนี้จะถือว่าคุ้มค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับเพราะว่าการแชร์เนี่ยก็คือเราติดเข้าไปในเคสเครื่องเดียวแล้วก็ เสียบการ์ดตัวนี้เข้าไปแล้วก็แชร์ผ่าน host นะฮะผ่านระบบแลนทำให้คอมเครื่องเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้อีกเป็นสิบเครื่องนะฮะอีกเป็นสิบเครื่องโดยที่เราก็ใช้กราฟิกการ์ดเพียงตัวเดียวเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เมื่อกี้ที่พูดถึงว่าเป็นตัวซีรีส์นะครับตัวเป็นซีรีส์ อาร์ ห้าพัน นะครับที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับลักษณะคล้ายกราฟิกการ์ดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าความแตกต่างอยู่ที่ไหนนะครับอลองเข้ามาดูตรงนี้นะฮะก็คือปกติกราฟิกการ์ดนี่จะมีแค่ตัว ตัวพอร์ตการ์ดจอนะฮะซึ่งซึ่งออกต่อด้านหลังแต่ตัวนี้จะมีพอร์ตแลนด้วยนะครับซึ่งซึ่งมันต่างกันยังไงก็คือว่าปกติเนี่ยเราก็จะคุ้นหูกับคำว่า Zero Client นะฮะดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือ ก็จะเป็นนวัตกรรมซึ่งถัดจาก Zero Client ขึ้นมาปกติ Zero Client เนี่ยจะมีการ์ดจอตัวหนึ่งแล้วก็มีการ์ด host ตัวหนึ่งนะครับแต่ตัว อาร์ ห้าพัน ของทาง Sapphire เองเนี่ยเป็นการรวมสองอย่างเข้าไว้ด้วยกันก็คือตัวนี้จะเป็นได้ทั้งการ์ดจอแล้วก็เป็นได้ทั้งพอร์ตแลนหมายความว่า สามารถที่จะ ประมวลผลด้วยแล้วก็สามารถที่จะส่งจอภาพหรือว่าส่งการประมวลผลเนี่ยเข้าไปยังระบบแลนนะครับเพื่อให้แบบ ทุกเครื่องหลายๆหรือว่าแบบตัว Zero Client หรือว่าแบบตัว Client ต่างๆเนี่ยลิงก์เข้ามาใช้รีโมทใช้จากเครื่องนี้ได้นะครับอย่างเช่นว่าผมติดเครื่องนี้ไว้ที่บ้านนะฮะก็สามารถเสียบการ์ดจอตัวนี้เข้าไปเลยนะฮะแล้วก็การ์ดจอตัวนี้ก็จะช่วยในการประมวลผลส่วนสายแลนที่อยู่ด้านหลังก็จะต่อเข้าไปในอินเทอร์เน็ตถ้าผมไปอยู่ที่เชียงใหม่ก็สามารถที่จะลิงก์เข้ามาใช้คอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าบางทีอาจจะแชร์ให้คนที่อยู่แบบ พัทยาอย่างเงี้ยมาสามารถที่จะแชร์ลิงก์ได้ทั้งเครื่องนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งวันนี้เรามีเวลาไม่มากนะครับแต่ว่าทุกท่านสามารถตามรายละเอียดของทาง Deva Natural ได้นะครับเพราะรับรองว่าตัวนี้ก็เราก็จะนำไปให้ทุกท่านได้เห็นในอนาคตใกล้ๆนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการรายละเอียดหรือรีบด่วนหรือว่าต้องการข้อมูลก่อนก็ติดต่อเราเข้ามาก่อนได้เลยนะครับตัวนี้เรามีข้อมูลพร้อมอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนก็กำลังเฝ้ารอนะครับ แล้วทาง เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Fire Pro แล้วก็ Sapphire เองก็ภูมิใจเสนอนะครับ ในงาน Computex มีการเปิดตัวเรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง OpenCL นะครับ ซึ่งจะเอามาปรากฏตัวแล้วก็ใช้งานกับ Adobe นะครับ แล้วก็หลักๆก็ที่เราจะแสดงให้เห็นก็คือ Adobe Premiere นะครับ ส่วนความเร็วจะเป็นยังไงเนี่ยก็ก็รอติดตามได้แต่คร่าวๆผมชี้ให้เห็นชัดๆว่าแรงแน่นอนนะครับ ก็คือว่าแบบลื่นปื๊ดนะครับ อย่างตัวนี้ที่เป็นไฟล์ ที ไอ เอฟ นะครับ ก็สามารถที่จะ render ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วแต่ว่าความรวดเร็วแค่ไหนเนี่ยอดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ เราก็จะได้เจอกันที่ Deva Natural นะครับ
Keep it in the grave. Secrets don't stay buried long. We've been censored all along. Bring us a future we cannot escape. Give us a reason we are not afraid.